ก็เราก็จะเข้าแข่งไปเลยนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมจะมาเล่น Roblox นะ อันนี้ก็เป็นด่านแรกของผมนะ ดูนะผมจะแซงไอ้ที่หนึ่งให้ดูนะ ดูนะ มาไปด่านแรกเลยเว้ย มาโดด มันก็ easy เกินนะครับน้องๆก็ ด่านแรกง่ายก็ปอกกล้วยเข้าปากนะครับ ดูด่านสองนะ ผมจะไปแบบ professor เลยอะ professional เล่นนะ ดูนะ ดูนะ ดู มาต่อ ดูผมนะ สะบัดเมาส์แบบ โคตรโหด ดูไปแบบ ไปต่อไม่รอแล้วนะ เอ้ย ไปต่อไม่รอแล้วนะ ดู เอาคีย์บอร์ดหลอน เอา โอ้ คีย์บอร์ดหลอนไอ้เหี้ย โอ้ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คีย์บอร์ดมันหลอน ไม่เป็นไรครับทุกคน ไปเลย ไปต่อ ดู take เดียวผ่านครับทุกคน ดู อันนี้ก็ง่ายๆ ดูเห็นคนข้างหน้าไหม ไอ้ไก่นั่นน่ะ อย่าผมแซงมันนะ แป๊บเดียวนะ ดู คีย์บอร์ดผมจะหลอนอยู่ไหมเนี่ย ดูดิ ปะ เอา ดูครับ ดู ไปละ ไปละ เดิน ดู ไอ้นี่ AFK เหี้ย ไก่ ดูนะ ผมจะเล่น take เดียวผ่านให้ดูครับ ดูนะ พับ พับ ถ้าคีย์บอร์ดผมไม่ร้อนก็จะ ได้เล่นได้ take เดียว ผ่านเป็นไงครับทุกคน ดูนะ ดูนะ พับ อ๋อ เมาส์หลอน เมาส์หลอนครับพี่ทุกคน โอ้ ผมนี่หงุดหงิดจังเลยไอ้พวกเมาส์หลอนคีย์บอร์ดหลอนเนี่ย ดู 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 โอ้โห กูว่าไม่ใช่ละ กูว่าไม่ใช่คีย์บอร์ดหลอนละ กูน่าจะเล่นกากเอง <laughs> ดูทุกคนมา หนึ่ง สอง มาผมเงียบแล้วนะ ดูนะ ดูมัน ดูมัน กระจอกจังเลยอะครับน้อง ผมอยากเจอหนักๆกว่านี้ได้ไหมอะ ไป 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 ไปต่อไม่รอแล้วนะ ไปเรื่อยๆ ต่อ ต่อ นี่ เทค ไม่เทคเดียวอะ เนี่ย อันนี้ก็ง่าย ง่ายมากครับอันเนี้ย ดู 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 ดูดิครับ โอ้ย เกือบตก เกือบตก มาดิครับ ก็มาดิครับ ไป ดูขึ้นไป ลงไปแบบหัวทิ่มลงไป เฮ้ยเกือบดูนะอันนี้ผมเล่นผมโคตรเกลียดอันนี้เลยนะที่ผมเล่นมาตอนแรกๆอะผมแม่งไม่เคยผ่านอันนี้เลยเว้ยตอนแรกๆอะเดี๋ยวนี้ ก็โหดเกินไปอะมันก็โหด ดูนะผมจะสอนวิธีนะครับอันนี้คือ วิธีนี้เอามาจากพี่กัชชานะครับให้ส่องลงไปข้างล่างเว้ยเนี่ยให้ส่องเนี่ย ดูนะอันไหนมันตันๆอ่ะอันไหนมันแบบ มันอันไหนมันทะลุไปว่านั้นข้ามไม่ได้อันไหนไม่ทะลุแบบเนี้ยอันไหนไม่ทะลุเนี่ยไอ้เขียวเนี่ย สามารถเดินได้นะดูผมจะเดินแบบถอยหลัง ดูนะดูนะดูนะดูไว้นะทุกคนดูไว้นะดูผมไว้นะ ดู ดูผมบอกแล้วพี่คชา จำไว้ คชา นี่อันนี้ว่างอันนี้ไม่ว่างดูทุกคน นี่เห็นไหมไปเลยคุณมั่นใจนี่ มันก็โคตรง่ายอ่ะ มันโคตรเท่เลยนะครับ มาโดดซ้าย ขวา ซ้าย ขวาก้าวหน้าหลังไปไหมล่ะเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆห้ามเหยียบเส้นแดงดูดูดูเทคเดียว ดูดู ดูครับ ความโหดของ อาจารย์วัดสรพงษ์คงยอดภูเขาทองนะครับดูหนึ่งสองสาม นิดเดียว นิดเดียวจริงๆครับทุกคน เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร เดินแบบสไลด์อ่ะ อันนี้เขาเรียกโง่ครับไม่ได้ <laughs> เรียกอะไรเรียกโง่อันเนี้ย ไป ขวา ขวาอย่านิ้วก้อยมึงอย่าหัดทำประโยชน์บ้างดินิ้วก้อยอะ ประโยชน์มึงไม่มีเลยมีแต่อันนี้ไอ้กูตัดทิ้งเลย ดูดูดูอ๋อ โอ้ นิ้วก้อยไอ้เหี้ย โทษนิ้วก้อยนะโทษนิ้วก้อยนิ้วก้อยผิดนะนิ้วก้อยผิดดูดู อันนี้ เอาจริงละอันนี้หัวร้อนละมาดิมาดิมาดิ มาดิทุกคนมาดิ ดูหนึ่งมาดิอย่านิ้วก้อยอย่ามึงอย่านิ้วก้อย เป็นยังไงครับทุกคนดูดูเทคเดียวอันนี้เทคเดียวนะดูนะดูนะเทคเดียวนะเทคเดียว ดูหนึ่ง ชิโกวะฮอกไกโดมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เฮ้ย มันจะเก่งเกินไปแล้วว่ะกูว่าไม่ใช่ละ กูเพิ่งชมไปแมปไอ้เหี้ย เอ้ยหนักใจความโง่ความกากตัวเองอะครับ ดูดูไปทางนี้ไอ้โง่ โดด โดดไปดิเลี้ยวซ้าย ปั๊บ เลี้ยวขวา เมาส์หลอนไหมไม่หลอนนะครับ ดูอันนี้จะ ผ่านไหมผ่านไหมขวาไปดิขวาขวาไหมขวา ผ่านไปเกือบอันนี้เหยียบอะไรอะเหยียบสีแดงเหรอ เหยียบสีฟ้า เหยียบสีอ๋อเหยียบสีฟ้า ถ้าเหยียบสีแดงดูอันนี้เทคเดียวแน่นอน ดู อันนี้ก็เทคเดียวเชื่อผมไหม ปับปับปับ ปับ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  มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูว่าไม่ใช่ละกูว่าไม่ใช่ละไอ้เหี้ย GM เล่นเอ้ยเขาสร้างแบบเล่นเล่นแล้วเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไอ้เหี้ยกูว่าไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละเฮ้ย เฮ้ยมึงเร็วเกินมึงเกินไปเฮ้ย เกือบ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 แล้วกูเกือบแล้วกูเฮ้ยเกือบแล้วไอ้เหี้ยมา แต่ต่อไปเลยนั่น ดูนะลงไปแบบเอา แบบกับหลัง ปั๊บเอานิ้วก้อยเกี่ยวนี่เทปะล่ะจ้าปะล่ะคนมองกูเต็ม เริ่มแล้วนะครับ หัวผมเริ่มไหม้ละ ไม่เหลือชิ้นดีแล้วครับทุกคน เอ้ยเนาะ ด่านนี้น่าจะนานว่ะผมว่า โอ้โหโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว มาเอาใหม่เอาใหม่ทุกคนย่อม มีพลาดถ้ากูพลาดเยอะนี้กูเป็นครูใหญ่แล้วอะ เมาส์ไม่ใช่เมาส์คีย์บอร์ดหลอนทุกคนอย่าไปซื้อนะของไอ้สกอร์เปียนเนี่ยกระจอกไอ้เหี้ยก๊อปเกรดเอของเขา ผมไม่น่าเลยอะดูดิเห็นไหมผมกดหยุดแล้วนะ โอ้ คีย์บอร์ดก็คีย์บอร์ดเถอะ ทุบแม่งพี่มาลีเลยแท้มันมาทุกคน ตานี่ละอันนี้ มากูจะเงียบแล้วมา มึง โอ้ย มากูเงียบแล้วไอ้เหี้ยมา มาดิ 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 มา มึงมาเฮ้ยกูจะผ่านแล้วสวยอันนี้อะไรเนี่ย อะไร อะไร แค่เนี้ย โอ้คนออกแบบด่านก็ออกแบบให้ยากๆเลยนะครับเหมาะ ให้ยากเหมือนแบบความโหดของผมอะไปไปไปยาวๆน้องชายไปเลยไปเฮ้ยไอ้เหี้ยเกือบแล้วมึงเดี๋ยวไอ้เหี้ยเลยเห็นเส้นนะ อันนี้ถึงไหมวะรู้ถึงไหมวะไม่น่าจะถึงเนาะ ไม่ถึงไม่ถึงไปไป รอแป๊บนึงนะมาตั้งสติละมาดู เอ้ยเอ้า ไม่ตันแล้วกูจะไปยังไงเนี่ย โอ้ บายบายทุกคนผมรักทุกคนครับ เอ้ยมา มึงมา มึงเจอกูใหม่ เมื่อกี้กูพลาด ดูดูดู เฮ้ยเหี้ยเกือบตก เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นน้องชาย ดูนะครับ ไป ไป มันดีจีวิวอะอะไรเนี่ย ขอยากกว่านี้ได้ไหมอะ ขอยากกว่านี้ได้ไหม เออ มาดิ มาดิครับ ก็มาเถอะ ขอเน้นๆที่เบ้าหน้า ไปวิ่งแก้นวิ่งแก้นวิ่งไปเร็ว วิ่งไม่หยุดไม่หย่อน อะไรอะ ทำไม่ได้อะทำอันนี้ทำไม่ได้ทุกคน อันนี้ทำไม่ได้ หรืออาจจะทำได้ก็ได้แต่ ผมอาจจะ โง่ ครับ ไปซ้ายเชื่อกู ซ้าย ขวา เอ้า ไอ้เหี้ยนึกว่าคนทำแบบจะซ้ายขวาซ้ายไอ้เหี้ยมันลูกเสือเนนารีอะ พี่หมีเคยเห็นพี่หมี ไปขวาขวาซ้าย เฮ้ย ถูกได้ไงวะ เฮ้ย ขวา เล่นลิ้นละไอ้เหี้ยกูว่าคนทำแบบเล่นลิ้นละ ดูเปิดโปรแล้ว มา มาสิครับ ก็มา เป็นไง เป็นไงครับทุกคน ผมจะแซงอันดับหนึ่งละ ดูดูดูผมจะแซงอันดับหนึ่งละ อีกไม่กี่ด่าน หน้าพิกชา เห็นไหมครับ เห็นหน้าพิกชาไหม แล้วก็ชา อันนี้ก็จอดู ทำงี้ ไม่มีอะไรจะพูด เอาใหม่เอาใหม่ นี่ ผิดพลาดกันได้ คนเราอะมีผิดพลาดกันได้ ใช่ไหมล่ะ ขนาดครูยังผิดพลาด ครูใหญ่ก็ผิดพลาด กูผิดพลาดเยอะขนาดนี้ กูเป็นผอ.โรงเรียนแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย ปั๊บ มา มาเลย มา ขอยากยาก ยากแบบ ยากที่สุดในโลกสามโลกพระเจ้าตาก ลูกพระเจ้าตากก็สู้ไม่ได้อะไรเงี้ย เหยียบสีน้ำเงินเสียฟ้า สีฟ้าอยู่ละ ง่ายๆ อันเนี้ย ดูดู ยาวๆ ยาวๆ ดู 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 เทคเดียวผ่านทุกคน ดู ดู โอ้โห รีบไปหน่อยวะ ว่าโชว์โก้ โชว์เก่า โชว์เก๊กสักหน่อยวะ ดู ดู อันนี้เดี๋ยว ดู พับ เอ้า อะไรอ่ะ ไม่โดนเลย ผมเอานิ้วก้อยจิกพื้นแล้วเมื่อกี้อะ โอ้โห แม่งไม่ยุติธรรม ดู ผมจะแซงอันดับหนึ่งละ ผมเข้ามาทีหลังเพื่อน มันสู้ผมไม่ได้นะ ดู คุณเห็นหรือยังว่าผมปากัวโหดขนาดไหน ดูนะครับทุกคน มา ปาบ ปาบ เทคเดียวไหม เทคเดียวไหม เทคไหม เทคไหม เทคเดียวไหม มาสะ หมุนแบบ มา เทคเดียวไหมน่ะ เอ้ย โอ้ย โคตรเสียดาย โง่เองอะครับ ขอโทษได้ไหม ขอโทษนะครับ มา หิวน้ำว่ะ ขอสดน้ำสักนิดนะ มาไปกันต่อเลย เอ้ย เหยียบได้ไหม เออ เหยียบได้ แม่งคนทำแมปก็เล่นลิ้นนะ ดูนะ ไป เฮ้ย นี่ อันนี้มันจะทำง่ายเกินไปไหมวะ ลองดูดิ ไม่โดด เกิน ทำแมปไปงี้นะ ก็เกินไป เกินไปนะ คนทำแมปอะ ต้องสงสัยต้องโดนผมซบหมัดสองหมัดแล้วอะ หมัดตรงอะ หมัดพี่ปิมอะ ไป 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 เออ อันนี้เหยียบ สี หมู อ๋อ ผมนึกว่าเหยียบได้ทั้งสองสี มาทุกคน ผมรู้ละ มา ไม่โง่มันตะก่อนละ โอเค เพิ่งพูดไป ว่าจะไม่โง่เฮีย โดนด่าเลย มา ป้าบ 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 สักป้าบไหมล่ะลุง สักตรงไหมล่ะลาบ ดู เล่นอย่างนี้ ไม่เหมือนใครจริงๆนะครับทุกคน มา มา มาดิ มาดิ มา โอ้โห อยู่ข้างหน้า เห็น checkpoint มึงไหมน่ะ ตรงนั้นน่ะ checkpoint มึงอะ เห็นไหมน่ะ โอ้โห เล่นอย่างโง่ไอ้เหี้ย ปากเก่าชิบหาย อะไร ผมโดนตอนไหนเนี่ย ผมโดนมันไปตอนไหนเนี่ย ก็ขอโทษนะครับที่เสียงพัดลมผมร้อน มาดิลุง มา มาดิลุง มาไหมล่ะ มาตีนขุดดินน่ะ ดู ไอแลนโบเนี่ยทำอะไรผมไม่ได้แน่นอนดูนะ ขี่แอคไว้ก่อนนะ เล่นลิ้นแหละ เล่นลิ้นแหละ ขี่แอค กูกำลังจะแอคเลยไอ้เหี้ย มึงเดี๋ยว เดี๋ยว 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 ผมอยากซื้อไมค์ใหม่มากเลยอะ อันนี้ผมใช้ไมค์หูฟังเฉยๆนะ ดู ดู ดูดิ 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 เฮ้ย ดูรัดดิ ดู เอา อะไรอะ เอียงวะ เอา คือทำงี้วะ ดู ทำไงวะ ไม่ได้ มึงดูนี่นะ ดูนี่นะ ปั๊บ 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 อ๋อ ง่ายงี้ อย่า เล่นลิ้นนะ เล่นลิ้นนะ ไอเนี่ย อันนี้มันเล่นลิ้นพอตัวนะ ดูดิ ดูไป นี่ เทคเดียวไหมล่ะ ครับผม มา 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 เห็นไหม ไอ้เห็นข้างหน้าไหม ใช้สูตรเดิมเลย ที่ผมบอกจะพิกชา สองรอดใต้กระโปรงผู้สาว นี่ เจอเลยอันแรก นี่ผมเดาว่าซ้ายมาเลยแบบ อ๋อไม่ใช่ ไอ้เหี้ย เกือบละ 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 เกือบโง่ละ เกือบโง่ละ อันซ้าย น่า เอ้ย เออ ถูกแล้วนี่มา เกือบโดน เกือบละ เกือบละ ช่วงนี้เป็นไงครับทุกคน ได้เงิน 5,000 ไหมครับ น่าจะไม่ได้มั้ง ช่องผม เป็นเด็กหมดอะ <laughs> ดูแบบหนึ่งนะ กูใส่มันเหยียบหัวมึงเอง มึงมา มึงดูนี่ ดูพลังคนดูกู ดูไว้ ดูไว้นะ ไอเด็กกระโปรง ปาบ ปาบ ขนาดกูต่อมึงนะเนี่ย มึงเล่นมากี่ชาติแล้วอะ ดู นี่ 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 ผมจะบอกไว้ก่อนนะ แบบนี้ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะ โอ้ ดูดิ ดู โอ้ โอ้ มันจะแซงกูแล้ว มันจะแซงกู อย่า อย่า อย่านะ มึงอย่านะ มึงเจอหมัดตรงของกูนะ พลังของพี่ปิมอ่ะ พลังมึงมาดิ มาดิ มาดิ แซงกูให้ได้ก่อนนะ มา คิโมจิไดคือ กูตกเหมือนเดิมไอ้เหี้ย กูโดดแล้ว กด spacebar รัวๆอย่างเงี้ย เนี่ย เป็นไง พูดดี ไอ้เหี้ย spacebar รัวๆไหมล่ะมึง มาเถอะครับ ไอ้ที่อันดับหนึ่งของห้องเนี้ยมาเถอะ ผมจะแซงแม่งให้หมดเลย มาดิครับ ก็มาดิครับ มาดิ มา ง่ายๆ ไอ้ลูกบอลเนี่ยมันเกาะได้ ดู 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 อันนี้ผมมีเทคนิคนะ โดดเฉียง โดดเฉียง โดด เอ๊ะ มาดิ อันนี้เก่งนะ เก่งกล้ามดาก โดดเฉียง โดดเฉียง อย่านะ มึงอย่า โดดเฉียง โดดเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้ โดดเฉียงไปเด้ เจอการโดดเฉียงของกูแบบ ไม่มีใครเทียบเทียม อย่า นิ้วก้อยมึงอย่า โอ้ย โดดเฉียง สูตรนี้ใช้ได้นะทุกคนจำไว้ สูตรโดดเฉียง เฉียง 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 เฉียงอะ ฮ้อนนี่หลีวะเฮ้ย เอ้า เอ้ย เนาะ หัวกูจะไหม้แล้วเฮ้ย หัวกูจะไหม้แล้วครับ หัวกูจะไหม้แล้วตอนเนี้ย โอ้โห มา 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 มาดิ เฮ้ย เฮ้ย เทคเดียว เฮ้ย เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ว่ากูจะโหดอะไรขนาดนั้น สุริยะจักรอ่ะ เอ้ย ใจเย็น ใจเย็นครับ อันนี้มีอะไรหยุดกูได้ปะครับ ไม่มี เนี่ย มึงมาดิ ไอ้เจ้าหนึ่ง ที่หนึ่งของเซิร์ฟอะ มึงมาเลย กูต่อให้ เนี่ย อ๋อ คีย์บอร์ดหลอน คีย์บอร์ดหลอน เอามา มา มา อะไร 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 เหยียบเต็มตีนไม่ตายเป็นไงอะ ลูก GM บ้าละมึง นี่ปากูแบบ Minecraft Minecraft ไป ปะไอ มา มา โดนนี่ โดดเฉียง ไอ้เหี้ย โดดเฉียง โดดเฉียง โอ้ย นิดเดียว เกือบเท่ละ เกือบหล่อละ ไอ้เหี้ย จะแอคสักหน่อย มา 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 พอแล้วมึงมานี่ โอ้ย มอ คีย์บอร์ดหลอนมา เทคเดียว ไต่ จำไว้นะ มึงต้องชิดกำแพงไว้ นี่กูพลาดนี่ไหม เริ่มร้อนละ กูร้อนละ อากาศร้อนหัวกูยิ่งร้อนเนี่ย มา มา มาดิ มา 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 โอ้โห กูเริ่มไม่ไหวแล้วนะ เอ้ยดูดิมันจะลักไก่ได้ไหมวะ ดูดิ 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 โอ้ยเหี้ย ดูจะลักไก่ได้ ตายแม่ง หัวร้อน มาดิ มาดิครับ ต่อให้หมดตำบลจังหวัด ดูที่หนึ่ง ที่หนึ่งคือใคร กูเอง ไอดีนี้มา 5 ไอดีแล้ว โดนแฮกทุกไอดี ยกเว้นไอดีนี้ ทุกคนจำไว้นะ ถ้าเล่นแบบเนี้ย มึงอย่าลืมกดชิดกำแพงไว้เนี่ย เนี่ย ไอ้เหี้ย พูดปุ๊บเกือบตาย ตายเลยนี่หว่า ตานเลยอะ ดู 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 นี่ ไต่กำแพง ชิดกำแพง โดด โดด โดดไปดิ อย่าลืม อย่าลืม ยังอีก กดไลค์ กดซับ กดแชร์ ใช่ไหม แล้วก็อย่าลืม ชิดกำแพง โดด โดด เฮ้ย อย่าผ่าน เฮ้ย เฮ้ย อย่า ไอสัตว์ อย่า อย่า เด็ดขาด อย่าตก โอ้ย จบคลิปเลยละกัน มา ผมเริ่มไม่ไหวนะ ไปแล้วไอ้เหี้ย มา จบคลิปเลย จบคลิปเลย มาเลย จบแบบเรียวๆอย่างนี้เลย คนดูชอบปะครับ จบแบบเรียวๆเนี่ย เป็นหนึ่งชูออกซูมเข้า ถ้าก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับกันด้วยนะครับ ชอบมากกดแชร์ บ๊ายบายครับ